สวัสดีจ้าน้องๆ วันนี้พี่มาเปิดกล่องตัวนี้เลย การ์ตูนมาสคอตเป็นตัวอะไรนะ ดูออกไหมเนี่ย คุ้นๆไหม มาเลยเปิดกันเลยดีกว่า หนึ่งสองสามทะเด เป็น วัวนั่นเอง นี่โอ้ดูขาสิเขายกขาหน้าได้ด้วย
Cow.
โว้มาโชว์ตัวด้วยการยกขาก่อนเลย แล้วก็เดินโชว์ตัวอ้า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 วไปชนพี่ช้างด้วย อย่างนี้ชนพี่ช้างก็ต้องเอาพี่ช้างออกมาโชว์ซะหน่อย baby elephant
Elephant.
ร้องเสียงดังเลยตัวจิ๋วๆเนี่ย โอ้โห ยังมีของเล่นมากมายเลย มีลิงด้วย ลิงถือกล้วย จะมาทำอะไรเอ่ย โอ้โอหงายท้องมาแล้วทำอะไรอ่ะ อ๋อ ตีลังกานั่นเอง
Monkey.
Okay.
แล้วก็ตัวนี้วัวอีกตัว วัวเต้นโชว์
Cow.
ม้าก็มา horse มา
Horse.
ว้าว เป็นม้าชนถอย วัวก็ต้องมีพี่ควาย buffalo อ๋อ
Buffalo.
โอ้ย พี่ควายเข้ามุมอย่างเดียวเลย อ่ะโชว์หน่อย โอ้โหพี่ลิงหว่างทางอยู่ มาดู dinosaur กันบ้างดีกว่า ตัวนี้เป็น dinosaur หุ่นยนต์ triceratops นั่นเอง ว้าว เสียงของมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ดูสิ
Triceratops.
โอ้ และนั่นก็ dinosaur เหมือนกัน ตัวนี้เป็น spinosaurus สีแดงเลย
Spinosaurus.
bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ bye bye